ที่นักข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by มาโน่ โปกิ้งสไตล์ประจำวันที่ 20 พฤษภาคม 2565 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้กันดีกว่าครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเที่ยงวันนี้ มาโน่เผย 1 สาเหตุสุดทึ่งวินาทีวีระเทพป้อมพันธุ์ยิงประตูอินโด โดยควันหลงหลังเกมทีมชาติไทยเฉือนชนะทีมชาติอินโดนีเซียของชินตายังไป 1-0 ในศึกฟุตบอลชายซีเกมรอบรองชนะเลิศจากจังหวะทำประตูอย่างสุดเฉียบขาดของวีระเทพป้อมพันธ์มิดฟิลด์ห้องเครื่องจากทางเมืองทองในช่วงต่อเวลาพิเศษนาทีที่ 110 ซึ่งหลังเกมมาโน่โพกิ้งกุนซือทีมชาติไทยได้เปิดใจถึงวินาทีวีระเทพป้อมพันธ์ยิงประตูใส่อินโดนีเซียตนยอมรับว่ารู้สึกตกใจเหมือนกันที่วีระเทพยิงด้วยเท้าขวาเข้าประตูไปได้เพราะปกติแล้วเขาไม่เคยยิงได้เลยในครั้งนี้ ผมตกใจเหมือนกันนะที่วีระเทพยิงด้วยเท้าขวาเข้าประตูได้ยังไงเพราะปกติแล้วเขาไม่เคยทำเลยซึ่งทำให้คลายความกดดันได้อย่างมากเพราะทำตามเป้าหมายที่ต้องการได้ทางนี้ทีมชาติไทยจะพบกับทางเจ้าภาพเวียดนามในศึกฟุตบอลชายซีเกม 2021 รอบชิงชนะเลิศในวันที่ 22 พฤษภาคมที่จะถึงนี้ เป็นว่างานนี้นะผมเดือดอย่างแน่นอนนะฮะไทยเจอกับทางเวียดนามเพราะฉะนั้นอย่าลืมไปให้กำลังใจพวกเขากันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ มาดามแป้งชมแข้งช้างศึกซีเกมหลังลิ่วชิงดำขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนที่คอยหนุนหลัง โดยงานนี้ทางดวนพันธ์ล่ำซำผู้จัดการทีมชาติไทยรับเกมเชือดทีมชาติอินโดนีเซีย 1-0 เป็นเกมที่บีบหัวใจปลื้มหลังทีมเข้าไปชิงเหรียญทองพร้อมกล่าวขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่คอยสนับสนุนทัพช้างศึกซีเกมโดยควันหลงหลังเกมที่ทางทีมชาติไทยชุดอายุ 23 ปีสามารถเอาชนะทีมชาติอินโดนีเซีย 1-0 ผ่านเข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศกับการลุ้นทวงคืนเจ้าเหรียญทองในการแข่งขันฟุตบอลชายซีเกม 2021 ล่าสุดทางมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำผู้จัดการทีมชาติไทยก็ได้ออกมาขอบคุณผู้เล่นในทีมพร้อมทั้งออกมากล่าวขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกคนโดยทางมาดามแป้งได้เปิดเผยหลังจบเกมนะว่าเป็นเกมที่บีบหัวใจทั้งเราและก็อินโดต้องยอมรับนะว่าอินโดเป็นทีมที่เก่งเป็นอย่างมากมีทั้งนักเตะและก็โอนสัญชาติและก็เล่นอยู่ในประเทศซึ่งก่อนเกมเราก็บอกว่าเขาเป็นทีมที่อันตรายเล่นด้วยกันมานานและไปเก็บตัวที่ต่างประเทศมาด้วยต้องขอบคุณนักกีฬาที่ช่วยกันจนเราสามารถผ่านมาได้เรานั้นเล่นที่นี่มา 5 เกมมีเรื่องราวเกิดขึ้นมากมายที่สนามแห่งนี้แต่ที่ลืมไม่ได้ต้องขอบคุณแฟนบอลไทยทุกท่านที่เดินทางมาเชียร์เราถึงที่นี่มีทั้งเข้ามาได้และก็ไม่ได้รวมถึงคนที่ดูอยู่ที่ไทยวันนี้ยังมีผู้ใหญ่ที่เข้ามาดูเกมหลายท่านนำโดยท่านพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและก็กีฬาซึ่งท่านกล่าวว่าประทับใจเกมนี้เป็นอย่างมากและยังได้มอบเงินให้น้องๆ1 ล้านบาทสำหรับเกมนี้โดยเฉพาะ นอกจากนี้ยังมีคุณธนาชัยสิทธิ์หัวหน้าคณะกีฬาไทยและคุณนิกรเดชพางกุลเอกอัครราชทูตณกรุงฮานอย รวมไปถึงผู้ใหญ่ใจดีทั้งคุณเนวินชิดชอบคุณวรวิโหลทองและคุณประวินพิรมภักดีก็โทรมาให้กำลังใจอย่างน้อยวันนี้เราก็ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศไปพบกับทางเจ้าภาพได้แล้วซึ่งเพิ่งแข่งจบหน้าเมื่อสักครู่นี้ยอมรับว่าการได้เหรียญทองเป็นอะไรที่ยากเป็นอย่างมากแต่จะตั้งใจทำให้ดีที่สุดในครั้งนี้ ทั้งนี้สำหรับโปรแกรมรอบชิงชนะเลิศในศึกฟุตบอลชายซีเกม 2021 ทีมฟุตบอลชายทีมชาติไทยจะพบกับทางทีมชาติเวียดนามณสนามหมีดินสเตเดียมวันที่ 22 พฤษภาคมเวลา 19 นาฬิกาถ่ายทอดสดทางช่องนะฮะเดี๋ยวต้องรอการยืนยันกันอีกครั้งว่าจะถ่ายช่องไหนเป็นว่างานนี้ก็ไปให้กำลังใจพวกเขาไปเชียร์พวกเขากันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ ความรู้สึกแฟนบอลเวียดนามบวกอาเซียนหลังเห็นเวียดนามเอาชนะมาเลเซียทะลุเข้าชิงกับทางทีมชาติไทย โดยกันนี้เรามาดูคอมเมนต์แฟนบอลกันดีกว่าว่าจะมีความคิดเห็นกันว่าอย่างไรกันบ้างหลังทีมชาติไทยต้องเจอกับทางทีมชาติเวียดนามในนัดสุดท้ายในครั้งนี้ เรามาดูกันที่คอมเมนต์ที่ 1 กันก่อนกันละกัน เวียดนามจะเข้าไปนัดชิงชนะเลิศเพื่อจะเอาชนะไทยนะ คอมเมนต์ต่อมาโค้ชปาร์คที่ทำให้อเล็กซานเดอร์โพกิงได้รู้จักราชาแห่งอาเซียนจากแฟนบอลเวียดนาม คอมเมนต์ต่อมาเหรียญทองคงไม่แพ้หรือว่าไม่พ้นที่เวียดนามจะได้ครองนะ คอมเมนต์ต่อมาแสดงความยินดีที่U23 ปีเวียดนามเข้ารอบชิงชนะเลิศด้วยความเคารพต่อทีมเยาวชนมาเลเซียทีมของคุณตั้งรับได้เล่นได้ดีและก็อย่างเหมาะสมและก็มีสปิริตในการต่อสู้ที่ยอดเยี่ยมขอให้มาเลเซียโชคดีในการแข่งขันในครั้งต่อไป คอมเมนต์ต่อมาโค้ชชาวมาเลประเมินจุดอ่อนเวียดนามอย่างถูกต้องนะว่าไม่มีกองหน้าเพื่อจะออกแบบกลยุทธ์เผชิญหน้ากับเวียดนามในวันนี้ผู้เล่นชาวมาเลเซียชุดU23 ปีได้แสดงให้เห็นถึงวิธีการเล่นฟุตบอลโดยไม่มีลูกบอลได้สำเร็จพวกเขายอมจ่ายบอลให้เวียดนามอย่างแข็งขันและตั้งรถบัสหน้าปากประตูบางทีพวกเขาต้องการจะใช้ความฟิตของผู้เล่นเวียดนามเพื่อจะตอบโต้แต่ในความเป็นจริงแล้วฉันไม่เห็นการโต้กลับที่โดดเด่นมาจากทางมาเลเซียและผู้เล่นของพวกเขาเหนื่อยมากกว่าเวียดนามนอกจากนี้ยังเป็นไปได้ที่พวกเขาตั้งเป้าที่ทำคะแนนจากลูกตั้งเตะแม้จะโชคดีจากจุดโทษแต่วันนี้โชคเข้าข้างเวียดนามนะเรามีชัยชนะที่ยากลำบากแต่ก็สมควรได้รับชัยชนะขอแสดงความยินดีกับทางU23 ปีเวียดนามในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมาเกมที่ยากสำหรับเวียดนามยินดีด้วยเวียดนามเคารพมาเลเซียพวกคุณเล่นได้ดีมาก คอมเมนต์ต่อมาไทยแลนด์กำลังจะได้เผชิญหน้ากับเกมรุกของเวียดนามที่บทเข้าใส่เหมือนกับทางมาเลเซียที่เจอกันในวันนี้จากแฟนบอลเวียดนาม คอมเมนต์ต่อมาเคารพมาเลเซียพวกคุณทำได้ดีมากขอให้โชคดีในแมตช์ที่จะมาถึงจากแฟนบอลเวียดนามนะ คอมเมนต์ต่อมามาเลเซียทำได้ดีมากเลยนะในวันนี้ไม่มีผู้เล่นอายุเกิน 23 ปีแต่คุณทำให้เราถึงขีดจำกัดเจอผลลัพธ์ที่ดีที่สุดในนัดต่อไปสำหรับทางเวียดนามขอแสดงความยินดีกับเวียดนามไทยแลนด์เข้ามาเลยจากแฟนบอลเวียดนาม คอมเมนต์ต่อมายินดีด้วยเวียดนามเข้ารอบชิงชนะเลิศคืนนี้แมตช์เข้มข้นเป็นอย่างมากขอให้โชคดีในรอบชิงนะ คอมเมนต์ต่อมายินดีด้วยเวียดนามความหวังคุณจะได้รับเหรียญทองคำท้าทายจากทางติมอร์เลสเต้ คอมเมนต์ต่อมายินดีด้วยเวียดนามเคารพมาเลเซียคุณทั้งคู่น่าทึ่งเป็นอย่างมากเกมที่ยอดเยี่ยมอะไรอย่างนี้จากแฟนบอลเวียดนาม คอมเมนต์ต่อมาเวียดนามคู่ควรกับชัยชนะนัดนี้โชคดีมากเลยนะในรอบชิงชนะเลิศกับทางไทยขอแสดงความยินดีกับทางมาเลเซียเจอกันใหม่นะ คอมเมนต์ต่อมาแฟนบอลเวียดนามมาเลเซียเล่นได้ดีมากในวันนี้มีความยืดหยุ่นสูงและก็สร้างปัญหามากมายให้กับทางเวียดนามหวังว่ามาเลเซียจะได้เหรียญทองแดงนับถือจากทางเวียดนาม คอมเมนต์ต่อมายืนยันได้เลยว่าเวียดนามเจ๋งที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ คอมเมนต์ต่อมาขอแสดงความนับถือมาเลเซียคุณต่อสู้จนจบเลยนะแค่โชคดีเล็กน้อยโดยผู้เล่นตัวจริงนี้ฉันเชื่อว่าคุณจะเป็นผู้นำในอนาคต คอมเมนต์ต่อมาเคารพมาเลเซียคุณเป็นทีมที่แข็งแกร่งเช่นกันโชคดีในนัดหน้า คอมเมนต์ต่อมาฉันเคารพแฟนเวียดนามมากในส่วนความคิดเห็นนี้พวกเขาชนะแล้วแต่ยังเคารพผู้อื่นอยู่นะ คอมเมนต์สุดท้ายนะฮะก็ได้บอกว่า4ทีมมีค่าเกินกว่าที่จะเข้ารอบรองชนะเลิศหวังว่าระบบเยาวชนของโลกอาเซียนจะเข้าสู่เวทีเอเชียสู้เวียดนามกับทางไทยได้ในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ก็เป็นคอมเมนต์แฟนบอลที่ได้กล่าวถึงนะฮะนัดเมื่อวานนี้ที่เป็นนัดของทางเวียดนามเจอกับทางมาเลเซียต่อจากทางทีมชาติไทยนั่นเอง เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ ช้างศึกเรียกสหวิทย์เสริมทัพนายทวาร โดยพิชาอุทราเชื่อว่าการแข่งขันภายในทีมส่งผลดีต่อทีมชาติไทยขณะที่ตำแหน่งนายทวารได้เรียกตัวสหวิทย์ขำเปี่ยมเข้ามาเสริมทัพเพิ่มอีกหนึ่งคน โดยนักสนามซ้อมยามาโอกะฮานาสกะอะคาเดมี่ผู้บอลชายทีมชาติไทยชุดใหญ่ชุดแรกลงฝึกซ้อมต่อเนื่องเพื่อจะเตรียมความพร้อมในการลุยศึกเอเชียนคัพที่อุซเบกิสถานซึ่งการฝึกซ้อมในครั้งนี้ทัพช้างศึกได้เรียกสหวิทย์ขำเปี่ยมผู้รักษาประตูจากทางสโมสรสุพรรณบุรี FC เข้ามาเสริมทัพทำให้มีนักเตะทั้งหมด 20 คนในการฝึกซ้อมในวันนี้โค้ชฟิตเนสให้นักเตะยืดเหยียดกล้ามเนื้อและก็มีการลงทีมกันเองใช้เวลาฝึกซ้อมประมาณ 1 ชั่วโมงก่อนการฝึกซ้อมพิชาอุทรานักเตะจากทางสโมสรเมืองทองกล่าวมาว่าหลังจากที่นักเตะหลายคนได้พักเบรกจากสโมสรตอนนี้ทุกคนต้องเร่งเรียกความฟิตกลับมาซึ่งแต่ละคนได้พักมาไม่เท่ากันส่วนตัวผมนั้นยังต้องใช้เวลาอีกสักระยะหนึ่งนะเพราะผมเพิ่งเดินทางมาจากต่างจังหวัดก็ต้องเร่งปรับสภาพให้ไวพยายามที่จะยกระดับตนเองขึ้นเพื่อจะให้โค้ชได้เห็นและก็นำประสบการณ์จากการเล่นในลีกมาปรับใช้กับทางทีมชาติไทยตำแหน่งที่ผมเล่นมีผู้เล่นที่เก่งๆหลายคนแต่ก็เป็นเรื่องที่ดีเพราะจะทำให้เกิดการแข่งขันในทีมเป็นการกระตุ้นให้ทุกคนทำงานหนักสุดท้ายขึ้นอยู่ที่โค้ชจะเลือกใช้งานใคร สำหรับทางทีมชาติไทยชุดใหญ่มีโปรแกรมอุ่นเครื่องตามช่วงปลายทีมฟีฟ่าเดย์จำนวน 2 นัดดังต่อไปนี้ เริ่มจากวันที่ 27 พฤษภาคม ทีมชาติไทยพบทีมชาติเติร์กเมนิสถานที่จังหวัดศรีสะเกษวันที่ 31 พฤษภาคม ทีมชาติไทยพบทีมชาติบาห์เรนที่ BG Stadium จังหวัดปทุมธานี เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันละกันว่าจะเป็นเช่นไร และนี่ก็เป็นที่ในข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by มาโน่ โปกิ้งสไตล์ประจำวันที่ 20 พฤษภาคม 2565 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ